ผมชัยมงคล ไชยรบ พลังประชารัฐสกลนครครับ ต้องกราบขอบคุณท่านประธานที่ได้ให้โอกาส ตลอดระยะเวลาสองวันที่นั่งอยู่ณสภาแห่งนี้ ได้เห็นพี่น้องในสภา ได้วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีอยู่สิบสี่หน้า เกือบครอบคลุมทุกประเด็น มีบ้างที่สนับสนุน มีบ้างที่คัดค้าน มีบ้างที่เสนอแนะ และคณะรัฐมนตรีก็ได้ชี้แจงแสดงเหตุผลณสภาแห่งนี้ให้ได้รับทราบ นี่คือสีสันของประชาธิปไตย กระผมขอเป็นหนึ่งในสีสันประชาธิปไตย ขอร่วมวิพากษ์วิจารณ์ นโยบายสิบสี่หน้าของรัฐบาล นโยบายแรกก็คือ จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเรื่องนี้เป็นอุดมการณ์และจุดยืนที่ชัดเจนของพรรคพลังประชารัฐ ผมมีความเชื่อมั่น อย่างจริงใจว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นต้องคงอยู่คู่กับชาติไทย นอกจากนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับนโย นโยบายดังกล่าว ท่านยังได้เขียนไว้ในเรื่องของการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งท่านเขียนไว้ว่า สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งส่งเสริมให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติ และไม่ละเลยการศึกษาประวัติศาสตร์ คงปฏิเสธเสียไม่ได้ว่า ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้น ควบคู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เราได้เห็น เยาวชนของชาติ ได้แสดงพฤติกรรมพฤติการ ชังชาติ ด้อยค่าประเทศไทย ซึ่งเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่มีการแก้พรบการศึกษา และมีการปรับปรุงหลักสูตรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลพวงของสองเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ทำให้วิชา ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ได้หายไปจากหลักสูตรการเรียนรู้ของ นักเรียน วันนี้ผมอยากให้ลูกหลานไทยทั้งหลาย ได้สังวรไว้ว่า บนแผ่นดินที่เหยียบยืนนั้น ได้ทาทับไว้ด้วยเลือดไทย นับแสนนับล้านหยดเพราะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ชังชาติใครก็แล้วแต่ที่ด้อยค่าประเทศตัวเองผมถือว่าตัวเป็นไทยแต่ใจเป็นทาสของความคิดของต่างชาติต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดของเยาวชนของชาติใหม่ และผมก็อยากวิงวอนไปถึงรัฐบาล ว่าอยากให้ท่านเพิ่มวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองเพื่อบอกลูกหลานของเราให้รู้จักสิทธิและหน้าที่เพิ่มวิชาศีลธรรมในหลักสูตรทั้งระดับประถมศึกษามัธยมและอุดมศึกษาครับ แล้วเรื่องต่อไป ยาเสพติด วันนี้เราต้องยอมรับว่ามหันตภัยอันร้ายแรงก็คือยาเสพติด ผมชื่นชอบในนโยบายที่จะปราบปรามยาเสพติด อย่างเด็ดขาด แต่ผมก็มีเรื่องราวที่ต้องติติง ที่ท่านเขียนบอกว่า มองผู้เสพคือผู้ป่วย แล้วผมเห็นรัฐบาลที่ผ่านมาหลายรัฐบาล เอาผู้ป่วยไปบำบัด รวมกันยี่สิบคนมั่งสามสิบคนมั่ง สี่สิบคนมั่ง ถ้าเขาเหล่านั้นบำบัดเสร็จแล้วไม่กลับไปเสพยาเสพติด ก็เป็นสิ่งที่ที่ดี แต่ถ้าเขาหวนกลับไปสู่ยาเสพติดนั่นเป็นการสร้างเครือข่ายยาเสพติดขึ้นมาใหม่ให้ครอบคลุมพื้นที่มากยิ่งขึ้น และเรื่องต่อไปที่ผมเห็นดีด้วยและก็ชื่นชมรัฐบาลชุดนี้ที่มาจากสิบเอ็ดพรรค ก็คือนโยบายลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง ทั้งทางน้ำและทางบก วันนี้ประเทศจีนเขามี One Belt One Road ค้าขายกันด้วยทางรถไฟ ทางบกรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะทำรถไฟรางคู่ หลายเส้นทางไม่ว่าจากอุดรธานีหนองคายมาขอนแก่นทะลุถึงกรุงเทพหรือจาก บ้านไผ่ไปสารคาม กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมอยากให้ท่านเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ บ้านผมอยู่สกลนครกรุณาศึกษาออกแบบทางรถไฟจากนครพนมมาที่สกลนครแล้วเชื่อมต่อกับอุดรธานีด้วยครับ และอีกหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นนโยบายเกี่ยวกับเกษตรกร ซึ่งเราก็รู้พูดกันมาโดยตลอด ว่าเกษตรกรชาวนาคือสันหลังของชาติแต่วันนี้ปัญหาเกษตรกรมีมากมาย ท่านก็ได้เขียนไว้ในนโยบายว่าให้เปลี่ยนแปลงปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเห็นดีด้วยครับ แต่ก่อนจะเปลี่ยนแปลงนั้นปัญหาเกษตรกรมีมากมาย อีสานบ้านผมยืนยัน ไม่มีชาวนาคนใดร่ำรวยและลืมตาอ้าปากได้จากการทำนา สิ่งที่เขามี ก็คือหนี้สินเพิ่มยิ่งขึ้นเพราะนั้นวงจรการเกษตรจำเป็นต้องคุยกันเรื่องสิทธิที่ดินสิทธิที่ทำกินการบริหารจัดการน้ำการเพิ่มผลผลิตการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเรื่องนี้มีหลายคนแจกแจงไว้ณที่นี้เป็นที่เข้าใจโดยทั่วกันและก็ต้องขอขอบคุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่ใช่อวยกันเพราะอยู่พรรคเดียวกันเพราะเมื่อคืนผมนั่งฟังท่านพูดท่านก็ลุกขึ้นมา รับว่าสิ่งที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้พูดในสภานั้นเป็นเรื่องจริงและท่านพร้อมที่จะแก้ไข และเรื่องสุดท้ายต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ตอบกับสมาชิกของพวกผมว่าจะคงไว้ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังขึ้นทะเบียนแต่ยังไม่ได้รับยังอยู่ในระหว่างทบทวนก็ฝากท่านรัฐบาลด้วยครับขอบคุณครับ